สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Mitsubishi Pajero นะครับ ปีวัน สองพันสิบเจ็ด นะครับ ติดตั้งตะแกรงกันหนูนะครับ สี่ ชิ้นเป็นงานสแตนเลสครับ เดี๋ยวจะให้ช่างใช้ตำแหน่งในการติดตั้งนะครับ เอาชิ้นใหญ่สุดแล้วกันนะครับ ชิ้นใหญ่ก่อนเลยนะครับ
ชิ้นนี้ครับ
ชิ้นนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปติดตั้งเองก็จะเห็นตำแหน่งในการติดตั้งนะครับ ชิ้นใหญ่สุดอยู่นี่ครับ ต่อไปครับ
แล้วก็ชิ้นนี้ครับ
ชิ้นเล็กก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ฮะจะเห็นนะครับ เนี่ยโอเคครับ เป็นงานสแตนเลสนะครับ เดี๋ยวต่อไปฮะไปดูฝั่งโน้นฮะ
แล้วก็ฝั่งนี้ครับ
ฝั่งนี้ชี้เลยครับ นี่ครับตำแหน่งนี้นะครับ ติดกับมอเตอร์ปัดน้ำฝนนะครับ ติดไว้นะครับ อีกชิ้นหนึ่งครับ
นี่ครับ
ชิ้นนี้อยู่ในนี้ฮะ
ในกองครับ
ในท่อกรองอากาศนะครับ ปิดไว้เพื่อที่จะป้องกันหนูเข้าตำแหน่งนี้นะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ใช้ Mitsubishi นะครับ All New Pajero นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สิบเก้า นะฮะ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยในช่อง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ครับ เรามีบริการส่งทั่วไทยครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ